ค่ะ ชื่อนางสาวสุภการสิงห์เปี้ยนะคะอ่ามาจากมหาลัยราชภัฏเพชรบุรี จบจากอ่าสาขาพยาบาลศาสตร์นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นอ่าพยาบาลวิชาชีพอยู่ค่ะ ค่ะ ก็ความพร้อมในวันนี้ก็คือเราก็ต้องเตรียมตัวก่อนมารับปริญญาหนึ่งวันนะคะ แล้วก็อ่าติดตามเพจของมหาลัยไว้ด้วยนะคะ ค่ะ การเรียนสี่ปีของอ่ามหาลัยนะคะ ก็อ่าให้ได้ทั้งเพื่อนแล้วก็ การเรียนรู้นะคะ ค่ะ ความประทับใจอ่าตลอดการเรียนก็ มีเพื่อนที่ดีนะคะ มีอ่าอาจารย์ที่คอยสอนเรามาแบบดีค่ะ ค่ะ ความภาคภูมิใจของมหาลัยก็มหาลัยก็มีอุปกรณ์ที่ทันสมัยให้เราเรียนนะคะ แล้วก็อาจารย์ที่คอยสอน อ่าก็แบบ อุปกรณ์การเรียนต่างๆที่ทันสมัยนะคะ
บัณฑิตมาจากเพชรบุรีค่ะ สาขาเพาะพันธุ์สัตว์น้ำจ้ะ บรรยากาศวันนี้ก็ดีนะคะ อากาศไม่ร้อนค่ะ สบายสบาย ภูมิใจมากค่ะ ภูมิใจในตัวน้องมาก เพราะว่าส่งให้เรียนสี่ปีก็จบเลย ดีใจที่น้องได้ใส่ชุดคุยวันนี้ค่ะ
จากเพชรบุรีสาขาครุศาสตร์ค่ะ ร่มรื่น ร่มรื่น สดใสดีค่ะ <laughs> ภาคภูมิใจที่เขาเรียนจบอะค่ะ